นายไหวไหมเนี่ย ฉันยังหายใจอยู่ นายชื่ออ่างเหรอชื่อเจ๋งดีนะ ฉันหลานซือโนฝากตัวด้วยนะ หลานซือโนผู้เข้าสอบนักรบ เธอใช้ชื่ออ่างเหรอใจกล้าไม่เบาเลยนี่ ไม่มีหัวคิดเอาซะเลยชื่อมีตั้งเยอะตั้งแยะนายคิดหรือว่าด้วยชื่อเดียวกันนายจะสามารถเทียบเท่าเขานะ ซือถูหลิวผู้เข้าสอบนักรบ อ่อนแอ ผู้หญิงคนนั้นสวยสุดๆไปเลยวะ ฉันจะชื่ออะไรแล้วมันหนักหัวเธอหรือไงฟ้านายคงไม่รู้จักเธอด้วยซ้ำเธอเป็นผู้เข้าสอบซือถูหลิวหญิงสาวรู้จักฉายาราชสผู้ร้ายรอยยิ้มลูกสาวคนโตของตระกูลยุทธที่โด่งดังที่สุด ในเมืองเฮลอสของเราตระกูลซือถู ซือถูทำไมนามสกุลนี้มันดูคุ้นๆจังแฮะขอบใจมิตรภาพระหว่างผู้ชาย ช่างมี damage เกินต้านจริงๆอะพวกนายไม่ต้องสนใจคำพูดฉันหรอกนะทำต่อไปเถอะ ไม่ทราบว่าเธอชื่อนี่เธอเหมือนฉันหรอเมื่อกี้เธอถ่ายรูปเหรอ อ่ะใช่ใช่ฉันซือจิโย่หุยยินดีที่ได้รู้จักพวกนายนะฉันพบความรักที่เปล่งประกายขนาดนี้จากพวกนายเป็นครั้งแรกเลยรู้ไหมการตีความของหุยน่าดึงดูดยิ่งนัก แฮ่ๆของดีจริงๆน่าเสียดายที่วิกลจริตไปหน่อย สถานที่ทดสอบร่างกาย ฮือๆแม้จะอยู่ในร่างนี้แต่ฉันก็เคยเป็นถึงนักรบที่แข็งแกร่งที่สุดเชียวนะ กล้าถามฉันว่านักรบคืออะไรกับฉันงั้นรอหน้าขันสิ้นดีกับอีแค่การสอบระดับนี้ฉันจะทำให้พวกแกทุกคนไม่กล้าลืมตาดูผลลัพธ์อำนาจสะพรึงกลัวของฉันเลยสอบรอบแรกการทดสอบร่างกายครั้งแรกทดสอบความอดทนในการวิ่งระยะไกลเริ่มได้งั้นเริ่มจากวิ่งเต็ม speed แล้วชิงที่หนึ่งมา พร้อมทำลายสถิติเก่าก็ทุบสถิติจริงๆนั่นแหละอ่างทอคนสุดท้ายทำลายสถิติการสอบวิ่งระยะไกลได้แย่ที่สุดที่เคยมีมาเดี๋ยวสิร่างกายนี้กระจอกเกินไปไหมการทดสอบร่างกายครั้งที่สองทดสอบกำลังแขนโอ้ยข้อมือฉันนี่มันหักแล้วป่ะเนี่ยการทดสอบร่างกายครั้ง ที่สองทดสอบกำลังขาเฮออ่อนแอจริงๆอ่าง ผลทดสอบร่างกายผลรวมอยู่อันดับล่างสุดผลสอบย่ำแย่ที่สุด ในประวัติศาสตร์และกำลังจะโดนตัดสิทธิ์เออพี่อ่างจะจะได้ถ่ายรูปพวกเขาเป็นครั้งสุดท้ายแล้วหรือเนี่ยน่าเสียดายจังอากัปตันเย่าถังครับผลสอบของเด็กที่ชื่ออ่างนั่นผมว่าไม่จำเป็นต้องทำการสอบรอบสองแล้วมั้งครับมันย่ำแย่เกินไปท่านสามารถตัดสิทธิ์เขาได้โดยตรงเลยนะครับแม้ว่าลิงหนังติดกระดูกจะไม่มีความหวังที่จะผ่านแต่เขาก็มีสิทธิ์เข้าร่วมการทดสอบรอบสองนั้นนอกจากนี้ยังเป็นการสอบครั้งสุดท้ายของเขาได้เริ่มการสอบรอบสองกันเถอะครับผมลำดับถัดไปจะทำการทดสอบรอบที่สองการทดสอบรอบสองคือการทดสอบอัตราซิงโครไนซ์อุปกรณ์ปลูกถ่ายผู้เข้าสอบนักรบโปรดไปยังสถานที่สอบถัดไปด้วยทดสอบอัตราการซิงโครไนซ์โครงการปลูกถ่ายสินะนี่แหละโอกาสตัวฉันเมื่อหกสิบปีก่อนเป็นผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดดำรงอยู่อัตราซิงโครไนซ์ที่สูงกว่า เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ถึงสมรรถภาพของร่างกายนี้ไม่ดีนักแต่อัตราการซิงโครไนซ์ขึ้นอยู่กับเจตจำนงไว้ไอ้พวกที่ทำเหมือนฉันเป็นตัวตลกคอยดูไว้ให้ดีเถอะว่าขอบเขตอัตราการซิงโครไนซ์ของนักรบที่แข็งแกร่งที่สุด คือเท่าไรและนี่คือชุดอุปกรณ์ปลูกถ่ายหลังจากผ่านไปหกสิบปีสีหน้าเบาขึ้นเยอะเลยให้อัตราการซิงโครไนซ์ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ว้าวสมกับเป็นซือถูหลิวสอบผ่านนี่น่าจะเป็นผลลัพธ์ที่ดีที่สุดของปีแล้วและผู้ที่ได้รับการพักผ่อนจากตระกูลยุทธนั้นแตกต่างกันมากจริงๆราชสผู้ไร้รอยยิ้มต้องทำไงถึงจะได้สาวแบบนี้มาเป็นคู่ครองนะไอเด็กวัยรุ่นพวกนี้นี่ผู้หญิงคนนี้เธอดูเปล่งประกายมากเลยว่าไหมเธอเธอเป็นน้องใหม่ ที่มาแรงที่สุดในปีนี้แล้วซือถูหลิวเธอมาจากตระกูลศิลปะการต่อสู้ฉันได้ยินมาว่าตั้งแต่เธอยังเป็นเด็กเธอฝึกฝนตัวเองหน ตักมากเลยนะเว้ยเองหยุดฝันกลางวันเหอนั่นมันพรสวรรค์นะเว้ยแค่เองมุมานะแล้วเองจะแซงเธอเป็นที่หนึ่งได้หรือไงฉันเพิ่งสังเกตเห็นผมหางม้าของเธอมันดูสวยดีเหมือนกันนะว่าไหมเออผมเธอก็สวยดีจริงๆถูกใจเลยว่าเธอมีภูมิหลังที่ดีทั้งยังแข็งแกร่งและไหนจะในหน้าตาดีอีกพวกเรามันก็เป็นได้แค่ เอ็น พี ซี และหน้าเธอเป็นดั่งดอกไม้แห่งเกาหลิงที่ไม่อาจเริ่มถึงได้ห้องนั่งเล่นเธอทำได้ดีมากซือถูหลิวได้ตัง สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ในฮิทุกคนน่าจะได้เห็นกันนะเมื่อกี้นี้ครั้งนี้ฉันได้รับความสนใจมากจริงๆแม้มีคนชื่นชมมากขึ้นก็นาย นินดีอยู่หรอกแต่ทำตัวเงียบๆไว้ก็ดีกว่าอยู่ดีเย็นไว้เย็นไว้ซือถูหลิวเธอต้องใจเย็นใจเย็นน่าประทับใจมากสามารถมีอัตราการซิงโครไนซ์ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ในการทดสอบเธอน่าแข็งแกร่งของจริงเลยและเธอมีพลังมากฉันสัมผัสได้ถึงแรงกดดันที่ลุกโชนภายใต้ร่างผอมบางของเธอฉันเองก็สัมผัสได้ถึงแรงกดดันที่ลุกโชนเหมือนกันแต่ฉันไม่เห็นนายประมาทเลยนะอ๋อพอดีฉันชินแล้วและนายชินแล้วในขณะที่การสอบดำเนินต่อไปนั้นน้องใหม่หลายคนที่สัมผัสกับชุดปลูกถ่ายเป็นครั้งแรกต่างเผยให้เห็นสีหน้าอันเจ็บปวดและทรมานการปลูกถ่ายครั้งแรกร่างกายต้องรับภาระบางอย่างอัตราซิงโครไนซ์ สิบสองเปอร์เซ็นต์ สอบผ่านต้องต้านทานผลกระทบของพลังจากคอแกนกลางของมารอสูรบางคนยอมแพ้เพราะทนความเจ็บปวดไม่ไหวฉันยอมแพ้ฉันยอมแพ้แล้วหยุดตราบใดที่อัตราซิงโครไนซ์ส่งถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ก็สามารถผ่านการทดสอบได้อัตราการซิงโครไนซ์ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ สอบผ่านแน่นอนนอกจากนี้ยังมีบางคนที่ได้ผลลัพธ์ที่น่าประหลาดใจอีกด้วยจูจิวโย่หุยผู้เข้าสอบนักรบอัตราซิงโครไนซ์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สอบผ่านดูเหมือนการสอบครั้งนี้จะเจอต้นกล้าที่ดีเข้าให้แล้วใช่ค่ะอย่างตอนนี้ก็รวมถึงจูจิวโย่หุยด้วยการสอบครั้งนี้มีกึ่งนักรบรบกวนที่ มีอัตราการซิงโครไนซ์ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปถ้าเทียบกับเมืองระดับ สี่ หรืออื่นๆนักคุณภาพควรศึกใหม่ของเราโดยรวมแล้วไม่เลวเลยนะคะนอกจากนี้ยังมีคุณภาพต่ำเตี้ยเรียดินอยู่ด้วยเฮ้ยนั่นเจ้าคนที่ชื่ออ่างนี่ฉันว่าและด้วยร่างกายอ่อนปวกเปียกแบบนั้นน่าคงไม่พ้นกระอักเลือดออกมาแง่มๆฮ่าฮ่าฮ่าจงงี่เง่านั่นได้คะแนนต่ำสุดของการทดสอบรอบแรกละจ้ะหัวเราะก็หัวเราะไปเถอะไอ้พวกเด็กเปรตที่ไม่เห็นโลกจะอ้าปากค้างสละ